นี่คือโรงแรมชั้นหนึ่งริมหาด หัวหินนะครับ ถ้าได้โอกาสได้มาพักผ่อนก็ถือว่า มีบุญวาสนาเพราะราคาแพงมากครับ เดินลงมานิดหน่อยตรงชายหาดนะครับ ชายหาดตรงหัวหิน มีทั้งฝรั่งและคนไทย คนหลายๆจังหวัดมาเที่ยวกันนะครับ มีให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นม้านะครับ ม้าแกบคนขี่ตามชายหาด มีรถเข็นขายขนมนะครับ ปลาหมึกก็มีนะครับ มี มีเรือประมง มาจอดเกยตื้นอยู่นะฮะ เราจะแวะมาดูดูที่ นวดแผนไทยครับ สปาไทย พอดีเราบังเอิญเหลือบมองเห็นนะครับ เจ เจเราหลังจากรับประทานอาหารทะเลมาเต็มอิ่มแล้วจนพุงกลางนะ เจก็
กลางทุกอย่าง
อยู่ไม่ได้แล้วครับปวดแข้งปวดขา เลยมาให้
เราจะไปกินต่อ
คุณหมอเขานวดให้นะครับ
กินซีฟู้ดต่อ
อ่า
เออปลาหมึกเผาเราอยู่ไหน เครื่องรถ
อยู่ในตู้เย็น
เฮ้ยน่าจะเย็น เดี๋ยวเราไป
สุขสบายจริงๆนะครับท่านพี่น้องครับ อ่าเราจะพาไปดูเด็กเล่นน้ำกัน มาตรงนี้ก็บริการ ให้คน มาขี่อยู่แต่ยังไม่มีใครมาขี่นะครับ มีทั้งรถขายปลาหมึกย่างอะไรเยอะแยะเลยครับ เด็กๆเราไปไหนเนี่ยอ๋อเด็กๆเราอยู่ในทะเลแล้วครับพี่น้องครับ มีทั้งเด็ก มาจากไหน ร้านดีนะครับ อ่ามีเรือประมงด้วย ลมพัดลมซัด เกยตื้นนะครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่เกยตื้นนะครับ ผมกำลังเดินลงทะเลครับเพื่อจะไปหาเด็กๆที่ชอบเล่นน้ำกัน ยังไม่ยอมขึ้นมาไปตั้งนาน ทิวทัศน์นะครับดูทิวทัศน์รอบๆอ่าวนะครับอ่าวหัวหินนะครับ ตรงนี้อยากจะให้ดูว่าเป็นเหมือนเรือนะฮะ เหมือนเรือ สำราญขนาดใหญ่นะครับสังเกตที่ปลาย ข้างๆเหมือนเรือมากครับเนี่ยแหลมๆขึ้นไปแล้วก็ มีกองไฟนะครับ สวยมากครับ ราคานี่ห้องรับไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ครับ สองหลังนี่ ติดกัน กันนะครับ อ่าสังเกตครับ เรือขนาดยักษ์นะครับ ที่คนจำลองสร้างขึ้นมาให้เป็นโรงแรมขนาดใหญ่ พอดีเดินมาเจอกลุ่มเด็กๆกลุ่มหนึ่งครับ อ่าเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน ครับ อ่าหนูหนู มาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากกรุงเทพ
โอ้จากกรุงเทพเหรอมาไกลเนี่ย
ไหน
ไกลไกลป้าป้าเหรอ สนุกไหม
สนุก
อ่าอ่าเล่นเลยนะลูกเล่นเลยเล่นเลย
อะไรอ่ะ
ถ่ายวิดีโอลูกวิดีโอ
ไอบีจับ
ถ่ายวิดีโอครับ อ่าวิดีโอไว้ดู อ่า
เอาไปให้ตกน้ำแบบ
ตอนนี้ผมกำลังเดินลงทะเลครับ ผมกำลังจะเปียกน้ำแล้วครับท่านพี่น้องครับ เดินป่าลงลุยน้ำลงไปนะครับ ดาบเขียวอยู่ไหนดาบเขียว โอ้ดาบเขียวเก็บหอยปูปลาอยู่ทางฝั่งโน้นครับเห็นปั๊บปั๊บแวบๆอยู่ครับ ครับ ใส่เครื่องช่วยหายใจ เล่นเหมือนเด็กเลยครับพี่น้องครับ นี่น้ำทะเลซัด ซัดเข้ามาครับดูคลื่นพี่น้องครับคลื่นคลื่น ดูคลื่นมาแล้วครับมาแล้วคลื่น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 เออ ใหญ่มากครับใหญ่มาก โอ้ ครับ คลื่นเงียบครับคลื่นเงียบ ซัดมาใหญ่มาก ทั้ง ทางพวกฝรั่งครับมาเล่นกระดานโต้คลื่นนะโดยใช้ ร่มนะครับร่มขนาดใหญ่ดึงตัว ตอนนี้ผมกำลังเดินลงทะเลคลื่น มาด้วยความ โอ้เกือบล้มเลยครับใหญ่มากครับ กำลังมองมองหาลูกลูกชายลูกสาวอยู่ที่ไหน อ๋ออยู่ทางนู้นเหรอครับอ่า ยกมือหน่อยยกมือหน่อย อ่ามองเห็นแล้วครับมองเห็นแล้ว ลงไม่ไหวแล้ว ใหญ่มากครับครับผมกำลังเดินทะเล มี เอฟมีแนนนะครับ ขึ้นมาแรงผมยืนไม่อยู่เลยพี่น้องครับ คลื่นแรงมาก เกือบลงฮะ โอ้โหมากกระแทกเจอร่องนี่หนักมาก น้ำ เข้าฝั่งแล้วคลื่นแรงขึ้นมาเข้าฝั่งได้แล้วคลื่นแรงมากเลย อ่าเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้นะครับ กลุ่มอื่นก็เล่นอยู่เยอะนะฮะ อ่าล่มฮะล่มล่มตกครับล่มตก อ่าฝรั่งทำล่มตกนะครับ อ่าขึ้นมาอีกแล้ว ไกลมากครับไกล โดนเต็มพี่น้องครับ อ่า เห็นเด็กสนุกมากสนุกนะครับ ผมก็สนุกไปด้วยโดนคลื่นเต็มๆโอ้โหยืนที่เห็นภาพ ภาพเคลื่อนไหวหรือโยกเยกก็เพราะคลื่นกระทบตัวผมนะครับทำให้เสียหลัก ครับ อ่าผมเดินลงมาก็ลึกพอสมควรเข้าเอวแล้ว โอ้คลื่นแรงมาก อ่ะ ตอนนี้จะถ่ายเข้าฝั่งครับ โดนเต็มๆเลยพี่น้องครับ อ่า อ่า น้ำมัน สาวๆเล่นขึ้นนะครับ อ่าหนุ่มสำน้อยกำลังจะลงมาเล่นแล้วหนุ่มสำน้อย ขึ้น มาแรงมากครับคลื่นแรงมาก คลื่นแรงมาก ชนเลย ไกลแล้วครับ เออสาวๆมาจากโอ้มี มีเรือเร็วด้วยครับ เรียกว่าสกูตเตอร์ครับสกูตเตอร์ อ่า โอ้แม่งมาแรงเลยครับน้ำครับแรงมากเลย โอ้แรงนะ เออหนาวมากนะ